สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดกทม.พบคลัสเตอร์ใหม่เผยสำเพ็งเจอหนักวันที่ 23 พฤษภาคมนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกสบค.กล่าวว่าการระบาดของโควิดในจังหวัดที่มีรายงานผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้แก่กรุงเทพมหานครในตลาดบางกะปิและศรีวรจักรเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายสมุทรปราการเป็นชุมชนเคหะใหม่บางเสาธงและโรงงาน4แห่งในอำเภอเมืองปทุมธานีคือตลาดสีมุมเมืองเพชรบุรีคือโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าส่วนกรุงเทพเพิ่มขึ้น 983 รายยังพบแรงงานต่างด้าวอยู่ตัวเลขยังทรงๆแต่คลัสเตอร์เพิ่มขึ้นจาก 31 เป็น 33 คลัสเตอร์ที่เพิ่มขึ้นมาคือบางกะปิเชื่อมโยงกับแคมป์คนงานก่อสร้างซอยรามคำแหง 8 และกรณีสำเพ็งเป็นคลัสเตอร์เดิมที่จะปิดเคสแล้วกลับมาใหม่อีกมีโอกาสใหม่ได้ถ้าหากการ์ดตกดังนั้นทุกคนต้องไม่การ์ดตกจะผ่านพ้นสถานการณ์ไปด้วยกันถามว่ากรุงเทพจะอยู่แบบนี้ไปเท่าไหร่เพราะเพชรบุรีจะจัดการให้ได้ใน 1-2 สัปดาห์ส่วนกรุงเทพมีหลายเขตและมีการกระจายของเชื้อแตกต่างกันและสังคมมีความซับซ้อนและมีแรงงานต่างด้าวในแคมป์ที่พบติดเชื้อในหลายบริษัทจึงต้องขอให้ผู้ประกอบการช่วยดูแลคนของตัวเองเมื่อต้อง bubble and seal มีการส่งข้าวส่งน้ำถ้าร่วมด้วยช่วยกันจะดีมากขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณค่ะ